ชายหนุ่มถามพระอาจารย์ว่า หลวงพ่อครับ ทำไมคนบางคน ทำชั่วแต่เหมือนไม่มีกรรมเลย พระอาจารย์ยิ้มแล้วชี้ไปที่ชายหาด ดูรอยเท้านั่นสิลูก เห็นครับ บางรอยอยู่บนทรายเปียกมันลบเร็ว บางรอยอยู่บนทรายแห้ง มันอยู่ได้นาน แต่สุดท้ายคลื่นก็ลบหมดทั้งนั้น กรรมก็เช่นกัน บางอย่างให้ผลเร็ว บางอย่างให้ผลช้า แต่ไม่มีรอยเท้าใคร ที่คลื่นกรรมไม่แตะถึง ไม่มีใครหนีพ้นคลื่นของกรรมได้ มีแต่คนที่เรียนรู้จะยืนอย่างไม่กลัวมันเท่านั้น